เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
วันนี้ไทยป่วยโควิด -19 รายใหม่ 13,988 ราย สะสม 1,294,522 ราย เสียชีวิต 187 ขณะที่หายป่วย 17,284 ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ของประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ 6 กันยายน 2564 วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 13,988 รายค่ะ แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไป 13,544 ราย ติดเชื้อในเรือนจำ 444 ราย ทำให้มีผู้ป่วยสะสม 1,294,522 ราย โดยสะสมเฉพาะตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นมา 1,265,659 รายค่ะ และวันนี้มีผู้เสียชีวิตอีก 187 ราย รวมผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 แล้ว 13,042 ราย ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้วันนี้ 17,284 ราย ซึ่งลดลงจากวันก่อนแต่ยังมากกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ รวมรักษาหายกลับบ้านไปแล้ว 1,132,858 ราย หรือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก 148,622 ราย ไปดูสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกกันค่ะ ตอนนี้ติดเชื้อไปแล้วกว่า 221.5 ล้านราย เพิ่มขึ้นอีกกว่า 4.2 แสน อินเดีย สหรัฐยอดติดเชื้ออย่างสูง เว็บไซต์ Worldometer รายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 ช่วงเวลาประมาณ 7:50 น.ตามเวลาในประเทศไทยค่ะตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว 221,516,168 ราย เพิ่มขึ้น 424,153 รายค่ะ เสียชีวิต 4,581,263 ราย เพิ่มขึ้นประมาณ 6,592 ราย และรักษาหายไปแล้ว 198,006,171 รายโดยประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาค่ะ ติดเชื้อไป 40,803,625 ราย เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 34,701 รายค่ะ ส่วนอินเดียติดเชื้อ 33,027,136 ราย เพิ่มขึ้น 39,521 ราย และบราซิลติดเชื้อ 20,890,779 ราย เพิ่มขึ้น 12,915 ราย ส่วนประเทศไทยก็ขยับขึ้นมาอยู่ลำดับที่ 29 ของโลกแล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่โฆษกรัฐบาลขอบคุณคนไทยยังสนับสนุนนายกรัฐมนตรีเร่งเดินหน้าแก้โควิดเต็มที่ควบคู่กับการฟื้นฟูเยียวยาประเทศ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านพ้นไปแล้วทางนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอบคุณทุกฝ่ายโดยเฉพาะประชาชนทั่วประเทศที่ต่างให้กำลังใจผ่านช่องทางต่างๆสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ทำงานต่อไปโดยจะเร่งทำงานเพื่อให้ประชาชนปลอดโรคปลอดภัยซึ่งเห็นได้จากจำนวนผู้ติดเชื้อผู้ป่วยที่มีมากกว่าผู้ติดเชื้อรายวันอย่างต่อเนื่องขณะที่ยอดการฉีดวัคซีนของไทยก็สะสมไปแล้วกว่า 36 ล้านโดสรวมทั้งจะเริ่มกระจายชุดตรวจ ATK จำนวน 8.5 ล้านชุดให้กับประชาชนฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนนี้เป็นต้นไปด้วยแต่เมื่อตัดภาพมาที่พรรคเพื่อไทยซึ่งจัดแคมเปญให้ประชาชนมาลงชื่อรวมพลไล่ประยุทธ์โดยระบุว่ามีล้านกว่าคนที่ลงชื่อแล้วนั้นอย่างน่าสงสัยว่าสามารถที่จะยืนยันตัวตนได้จริงหรือไม่ นายธนกรยังกล่าวถึงเพจรักลุงตู่ที่มีการลงคะแนนสนับสนุนพลเอกประยุทธ์กว่า 5.1 ล้านคนด้วยค่ะว่าไม่ทราบว่าใครเป็นคนจัดทำซึ่งที่ผ่านมาตนเคยแจ้งไปแล้วว่าไม่ต้องการเห็นภาพความแตกแยกทางนี้นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำถึงพลังความสามัคคีของคนในชาติที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนบ้านเมืองไปสู่จุดหมายร่วมกันดังนั้นนายกรัฐมนตรีจึงไม่ต้องการที่จะให้เกิดกระแสแบ่งแยกหรือความเกลียดชังแม้กระทั่งในโลกออนไลน์ก็ตาม จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.